ครับสีไม้วันนี้เราก็ลองมาเขียนเล่นแบบสบายๆนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรมาก ก็จะเป็นการเขียนน้ำตกแบบ เบาๆบางๆนะครับ ก็จะเขียนแบบ เขาเรียกว่าเปิดฟอร์ม คือไม่ได้ปิดฟอร์มคำว่าปิดฟอร์มก็หมายถึงว่าเราต้องเขียนในแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ในแผ่นกระดาษแผ่นนี้เราต้องเขียนให้เต็มเลยนั่นคือปิดฟอร์มทีนี้ถ้าเราเขียนแบบเปิดฟอร์มก็คือ ตรงบริเวณรอบๆทั้งสี่ด้านเราก็จะปล่อยจางๆหายไป ก็จะรู้สึกว่าเบาๆสบายๆนะครับตอนนี้ก็จะใช้สี จัมโบ้คือสีแท่งใหญ่ของมาเป็ดนะครับ เป็นสีแท่งใหญ่ที่เขียนแบบง่ายๆสบายๆช่วงแรกนี่เราก็จะเขียนแบบน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับอย่าไปกดน้ำหนักมาก น้ำหนักเราค่อยๆกดเพิ่มบางช่วงที่ไหนที่เข้มหนักจริงๆเราก็ใช้แรงกดลงไปนิดหนึ่งนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าสีนี่จะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหยิบสี น้ำตาลบ้างเดี๋ยวหยิบสีเขียวสีเขียวมาเบรกสีน้ำตาล แล้วบางทีก็หยิบสีส้มขึ้นมาแจมเข้าไปบางทีก็หยิบสีชมพูแจมเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นการที่เราใช้สีให้ได้เยอะๆนะครับอย่าไปใช้อยู่สีเดียวโดดๆแล้วไล่น้ำหนัก เพราะว่าการใช้สีเยอะๆอย่างนี้ทำให้เรารู้จักสีมากขึ้นนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อสีนี้มันทับกันตรงนี้มันจะได้เกิดสีนี้เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้มันจะสนุกสนานในเรื่องของการเขียนสีไม้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าช่วงแรกเราอย่าไปกดน้ำหนักมากเห็นไหมครับตอนนี้จริงๆภาพจริงๆจะไม่เห็นสีอย่างนี้เห็นแต่ใบไม้สีเขียวทั้งหมดแต่นี้ผมก็มาเพิ่มเอาสีเหลืองตรงสว่างแล้วก็ค่อยๆมืดเข้ามาเป็นสีส้มสีชมพูข้างในก็จะเป็นสีฟ้าบ้างสีม่วงบ้างนะครับก็ลองสังเกตดูตามภาพไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเราอย่าไปติดยึดให้เหมือนจริงมากเกินไปนะครับ เอามาเป็น นิดๆอย่างเช่นก้อนหินโอเคอาจจะเป็นสีที่เราเห็นอาจจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีในเงาก็มืด นั่นคือความเป็นจริงแต่เมื่อเรามาเขียนเป็นภาพเราก็ใส่ให้หลายๆสีนะครับ อาจจะสีหลักเป็นสีน้ำตาลแต่เอาสีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาเบรก วิธีการเขียนแบบนี้ก็จะเสร็จง่ายแล้วก็ สวยด้วยนะครับ มันบางเบารู้สึกว่ามัน เขียนแล้วเพลินนะครับ มีความสุข ก็ลองฝึกเล่นกันบ่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีสีฟ้ามีสีเขียวเข้ม ทีนี้ต้นไม้เราก็ใส่เบาๆขึ้นไปก่อน อาจจะใช้เป็นสีส้ม จับโครงสร้างของต้นไม้นิดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเน้นน้ำหนักอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เกิดมิติ ตรงไหนมืดจริงๆก็สามารถใช้สีเข้มๆ ตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่ต้นไม้เมื่อกี้เราลงสีส้ม ตอนนี้ก็เราก็มาเน้นด้วยสีน้ำตาล สุดท้ายบางที เราก็ใช้สีดำเข้าไปเน้นนิดๆ แต่ไม่เอาทั้งหมดนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าสีตอนนี้เริ่มสดสวย เพราะว่าสีมันเยอะหลากหลายเหลือเกิน แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมเรื่องของน้ำหนัก ตรงไหนน้ำหนักมาก น้ำหนักเข้ม เราก็ค่อยๆกดด้วยสีเข้มๆ สำหรับคลิปนี้ก็พยายามจะใช้ ธรรมดามากที่สุดนะครับ ก็จะไม่สปีดมาก เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆ แล้วก็จะได้ทำตามกันได้นะครับ สำหรับภาพนี้ใช้เวลาในการเขียนจริงทั้งหมดนะครับ10 กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มจะใช้สีเข้มมากขึ้นในการเน้นนะครับ จากน้ำตาลเข้มทีนี้ก็เอาดำเข้ามากดเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าจะย้ำไปทั้งหมดทั้งต้น ช่วงท้ายนี้เราก็มาสังเกตว่าเราจะเพิ่มสีตรงไหนได้บ้างนะครับ เพิ่มแล้วก็ให้บางๆเบาออกไปโอเคครับตอนนี้การเขียนภาพทิวทัศน์น้ำตกง่ายๆโดยสีไม้ ขนาดจัมโบ้12 สีเท่านั้นเองนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ